คอการเมืองมีเรื่องให้ติดตามกันอีกแล้วหลังฝ่ายค้านเปิดหัวหาดลั่นกลองรบศึกอภิปรายคราวนี้เพิ่มจำนวนให้ครั้งนี้เป็น10คนและมี4คนที่เคยถูกฝ่ายค้านเปิดการซักฟอกมาแล้วเมื่อปี 2563 ได้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เป็นคนได้รับคะแนนไว้วางใจน้อยที่สุดในครั้งนั้น และครั้งนี้เป้าสังหารที่ถูกล็อกตัวเพิ่มเข้ามาเป็นถึงระดับนายห้างค่ายร่วมรัฐบาลถึง2คนคือเสี่ยหนูผู้มีปากไวกว่าความคิดนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและเสี่ยอุดด้านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รวมไปถึงคนพลังประชารัฐอีก2คนคือเสี่ยตั้นคนเมียรวยนายณัฐพลทีพสุวรรณบิ๊กศึกษาธิการและเจ้าพ่อกรรมกรนายสุชาติชมกลิ่น นอกจากนี้ยังมีน้องเลิฟขาใหญ่บุรีรัมย์นายศักดิ์สยามชิดชอบจากภูมิใจไทยและนายนิพนธ์บุญญามณีเจ้าพ่อเมืองสงขลาจากค่ายสีฟ้ารวมเป็นหนึ่งนายกกับอีก9รัฐมนตรี ส่วนคำถามที่ว่าทำไมครั้งนี้ถึงมีการเพิ่มจำนวนรัฐมนตรีที่จะอภิปรายจาก6รายเป็น10รายนั้นทางผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตให้คำตอบกับสำนักข่าว INN ว่า ศึกซักฟอกครั้งนี้เป็นการเปิดอภิปรายเชิงยุทธศาสตร์ที่มีการกระจายออกไปจากเดิมที่มีเพียงพรรคพลังประชารัฐเพียงพรรคเดียวแต่ครั้งนี้มีพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยมาเข้าร่วมด้วย ซึ่งประเด็นสำคัญที่น่าจะถูกซักฟอกอย่างหนักหน่วงคือเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาผลกระทบที่เกิดจากโควิดรวมไปถึงการติดตามคดีเรื่องแรงงานต่างด้าวเรื่องของบ่อนพนันดังนั้นถ้าจะไม่อภิปรายรัฐมนตรีจากประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยก็คงไม่ได้เพราะจะกลายเป็นเรื่องการเมืองอย่างเดียว แต่ครั้งนี้เพื่อเป็นการอภิปรายผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนไทยทั่วประเทศเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะ ส่วนจะหวังผลจากการอภิปรายครั้งนี้ขนาดไหนนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตระบุว่าการอภิปราย10คนในเวลา3วันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอภิปรายได้ครบทุกคนทุกประเด็นดังนั้นจะเป็นบทพิสูจน์ฝ่ายค้านว่าจะมีความเข้มแข็งและจริงใจมากขนาดไหนเพราะต้องเลือกคนสำคัญสำคัญขึ้นมาก่อนเลยทั้ง3ป.ทั้งรัฐมนตรีจากประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยแต่สุดท้ายแล้วก็ทำได้แค่เปิดแผลรัฐบาลให้มากขึ้นเท่านั้นไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรตามมา อย่างไรก็ตามข้อกล่าวหาที่ฝ่ายค้านเปิดออกมานั้นส่วนใหญ่จะเป็นข้อกล่าวหาที่กว้างและไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนักซึ่งเข้าใจได้ว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ใช้กันมาโดยตลอดเพราะถ้าเปิดหน้าไพ่เล่นหมดทางทีมงานรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายก็จะทำการบ้านดักทางได้ถูก นอกจากนี้ข้อกล่าวหาบางประเด็นค่อนข้างจะเลื่อนลอยเป็นนามธรรมและหาใบเสร็จได้ค่อนข้างยาก ฉะนั้นแล้วศึกครั้งนี้ไม่ใช่แต่ศึกซักฟอกรัฐบาลฝ่ายเดียวแต่ยังเป็นบทพิสูจน์ว่าน้ำยาฝ่ายค้านจะมีมากแค่ไหนจะเขย่าลุงสามปอได้ขนาดไหน